ตู้แช่แข็งเราจะแช่ประเภทที่เป็นวิปที่เป็น non dairy เลยนะคะ non dairy คือต้องแช่ช่องฟรีซนะ ลูกค้าดูได้ที่ตรงนี้เลยว่า ตรงนี้นะ non dairy ถ้าวิปตัวไหนเขียนว่า non dairy ลูกค้าต้องแช่ช่องฟรีซนะคะ ถ้าลูกค้าไปแช่ช่องธรรมดาเนี่ยวิปจะเสียนะ ตัวนี้คือตัวแรกเลยวิปริชโก ตัวต่อมาซันวิปม่วง ชายโรส ซึ่งชายโรสกับซันวิปเนี่ยค่ะ รสชาติเขาจะออกค่อนข้างหวานนิดนึง และตัวต่อไปคือ วิปเมาลิ บางคนก็เรียกมาอุลิ บางคนก็เรียกวิปเมาลิ ตัวนี้จะหวานน้อยค่ะ แต่ถามว่าตัวไหนที่ทนร้อนที่สุดเลยนะ จากปากที่ลูกค้าเขาบอกทางร้านมานะ ตัวนี้ค่ะ ซันวิปตัวนี้จะทนร้อนที่สุดเลย ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้บรรยากาศเนี้ยเขาเอาออกไปขายตามตลาดหรือว่าเขาทำเค้กให้ลูกค้าเขาบอกตัวนี้คือทนร้อนสุดๆ ตัวต่อมาเป็น ตัวนี้เป็นน้ำทาร์ตนะคะ น้ำทาร์ตจะ สำเร็จรูปลูกค้าสามารถใส่ในตัวทาร์ตไข่แล้วก็อบได้เลย ทุกกล่องจะมาในขนาด1 กิโลกรัม นี่ อ๋อโอเคประมาณ เป็นกล่องใหญ่907 907แต่ถ้าเป็น3ตัวนี้จะมา1กิโล1,000 กรัม เรามาดูของแช่แข็งตัวต่อไปนะคะสตรอเบอรี่แช่แข็ง ลูกโตมากเลยเพื่อนๆเห็นไหมอ่ะ นี่สตรอเบอรี่แช่แข็งมาถุงละ1 กิโลค่ะ ลูกใหญ่มากบลูเบอรี่แช่แข็ง ถุง แช่แข็งและผลไม้แช่แข็งจะบรรจุถุงละ1 กิโลกรัมนะคะ มาลองมาดูในตู้แช่แข็งก็มีประมาณนี้นะคะบางตัวอาจจะหมด เพื่อนๆดูว่ามีอะไรบ้างของตู้แช่แข็งแล้วก็ตู้แช่ธรรมดานะ เป็นยังไงกันบ้างคะตู้แช่เนาะประเภทวิปเนยแล้วก็ผลไม้แช่แข็ง ยังไงเพื่อนๆก็ลองมาดูสินค้าภายในร้านได้นะคะที่เพจเบเกอรี่แลนด์การยังไงคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์อยากทราบสินค้าประเภทไหนตัวไหนส่ง inbox เข้ามาถามที่ร้านได้เลยค่ะวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
คุณเรียนตามผมเลย